สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> แอบดูจ่อยหลับค่ะ ถ้ากดไม่ทันตอนมีเสียงกลดังๆอะค่ะ <laughs> กดไลค์ไม่ทันกว่าจะเปิดไลค์กว่าจะอะไร น้องเลิกกลซะละ ไหนอะไม่โชว์ลิ้นชมพูเหรอ ไม่โชว์ลิ้นชมพูเหรอ ลิ้นชมพูอะ สัมผัสจ่อยมันเร็วมากค่ะ มันจะแบบหูดีมากประสาทสัมผัสมันดีมาก ไม่โชว์ลิ้นเหรอ เนี่ยไปไหนแล้ววะลิ้นชมพูอะ ลิ้นชมพูไปไหนแล้ว <laughs> พาเพลิน อันนี้คือง่วงจริงๆค่ะ ไม่สนละ หลับต่อละ หลับต่อ ไม่สนแม่กวนละ นิ่งนิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินกลแน่ นี่กินนมเหรอ กินนมเปล่า สังเกตตานะคะ กินนมเปล่า สนใจแฟนคลับหน่อยเร็ว กินนมเปล่า แม่แจกนม กินให้นมอ่ะ นมนะ แล้วไง ขนมนะ แม่ไปหยิบนมแล้วนะ กินนะเปล่า เอ๊ะ แม่หาหนมไม่เจออะ ขนมอยู่ไหนนะ แม่หยิบไม่ถูกอ่ะ ถุงขนมอยู่ไหนนะ แม่ไม่รู้เลย หยิบให้แม่หน่อย <laughs> ถุงขนมอยู่ไหนนะ แม่ไม่รู้เลย แม่หาไม่เจอ ถุงขนมอยู่ไหนอะ ถุงขนมอยู่ไหน ถุงขนมอยู่ไหน <laughs> อ่ะตื่นมาเล่นกันก่อนมา มาให้พี่ๆเขาขำๆก่อน อ่ะ ตื่นหรือเปล่าเนี่ย ตื่นหรือละเมอ ตื่นหรือละเมอ ตื่นเหรอ <laughs> บอกบอกแล้วบอกว่าให้สังเกต สังเกตตาขาวตาดำอ่ะ พอเริ่มพูดขนมเนี่ยตาเหลือกเลยอ่ะ เอาอะไรมาแลกก่อนไหม เอาน้องหมาให้แม่ได้ปะ น้องหมาอยู่นี่ น้องหมาอยู่นี่นี่ นี่น้องหมานี่ อ่ะอ่ะอ่ะพี่เสือก็ได้พี่เสือนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวหยิบแบ่งให้ วันนี้กินขนมเยอะนะ แม่โชว์ไปในไลฟ์สดก็หลายชิ้นแล้วนะ ไอในในในไอของ เฟซบุ๊ก ก็หลายชิ้นแล้วนะ หลายชิ้นแล้วนะเนี่ย รอตรงนั้นแหละ อ่ะ สุดท้าย อืม ไม่ต้องกระโดด อืม พอละ แค่นี้แหละ แม่ไล่ไปนอนละ แม่ให้พาเพลินไปนอนละ เอ้า นอนตรงนี้เลยเหรอ ตลก มานอนนี่เข้าที่ป่ะไปนอนป่ะ พอได้ละ พอแล้ว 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 จะกินทุกยี่ห้อได้ยังไง ไม่ได้ พอ มา มานอน มาเข้าที่เร็ว แม่โอชอบแย่งขนมพาเพลินกินค่ะ <laughs> หืม พอแล้ว ไปนอนต่อนะ นี่กี่โมง สามโมงครึ่งแล้วปะ มองไม่เห็นเลย สามโมงครึ่ง ไปนอนก่อนไป สี่โมงแม่เรียก เรียกให้กินข้าวไป อ่ะ นอนตรงนี้ก็ได้ เออ นอนตรงนี้แหละ โอเค แม่ไลฟ์ให้พี่ๆเขาดูหน่อยนึง ก็ได้เห็นจ่อยตัวเป็นๆนิดนึงเนาะ โอเคนะคะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลตัวเอง คนรอบข้างดีนะคะ ตื่นเช้ามาก็ใจหดห่อเหี่ยวหดหู่กับยอดคนติดเชื้อและยอดคนเสียชีวิตเนาะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ เราต้องรอดไปได้เนาะวันวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่โอไปทำงานต่อก่อน นึกขึ้นได้ว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ให้ YouTube ดูเลย ก็เลยเอาหน่อยนึง อ่ะ น้องหลับแล้วเห็นไหม โอเคนะคะ ไปก่อนนะ ถ้าวันนี้ไม่ติดอะไรป้าขึ้นเร็ว เดี๋ยวแม่โอแถมให้ตอนดึกๆอีกรอบนึงนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ